นักกษัตริย์เถาะค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสทองค่ะ ชาวเถาะนะคะ โดดเด่นเรื่องธุรกิจและการลงทุน โดยอิทธิพลจากดาวแห่งทรัพย์ เปิดโอกาสรับสถานการณ์ใหม่ๆที่จะนำความสำเร็จมาให้ค่ะ ต้นปีดวงชะตาฟ้าเปิด เริ่มธุรกิจลงทุนสำหรับปีนี้นั้นดีเยี่ยมเลยค่ะ ส่วนกลางปีมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งการงานก้าวหน้า การลงทุนได้ผลคุ้มค่า แต่ระวังเรื่องเอกสารอาจผิดพลาดได้นะคะ ปลายปีมีข่าวดีเรื่องการลงทุน แต่ให้ระวังบริวารและเอกสารด้วย คำแนะนำนะคะ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และใส่ใจการบริหารจัดการในรายละเอียดอย่างรอบคอบ ชาวมะโรงค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแห่งครอบครัวและโอกาสใหม่ค่ะ ชาวมะโรงนั้นโดดเด่นเรื่องครอบครัวและการขยับขยายธุรกิจ ปีนี้มีข่าวดีเรื่องบ้าน การสร้างครอบครัวหรือมีบุตรนะคะ กลางปีความรักโดดเด่นและมีโอกาสลงทุน ทั้งงานประจำงานราชการมีข่าวดีค่ะ ส่วนปลายปีธุรกิจเกษตรออนไลน์และไอทีจะรุ่งเรืองมาก คำแนะนำสำหรับชาวมะโรงนะคะ ปีนี้สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวและสร้างโอกาสทางธุรกิจไปด้วย ปีนักษัตรมะเส็งค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสและคำพูดทองคำค่ะ ชาวมะเส็งนะคะ ต้องระวังเรื่องสุขภาพหัวใจและความดันมากๆเลย แต่จะโดดเด่นเรื่องการพูดและการตลาด พูดอะไรนั้นเป็นเงินเป็นทอง กลางปีมีโอกาสใหม่ๆนะคะ และได้แสดงความสามารถด้วย การสอบการแข่งขันและคดีความจะสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่ที่เน้นคือให้ระวังอารมณ์และคำพูด คำแนะนำนั้นก็คือให้ใช้คำพูดอย่างสร้างสรรค์ ควบคุมอารมณ์และมุ่งมั่นต่อโอกาสที่เข้ามาล่ะค่ะ